ตู้กับข้าวริมถนน ที่ใครๆก็มาหยิบหรือแบ่งปันของกินกันได้ ย้อนกลับไปในช่วงวัยเด็ก เราคงเคยได้ยินเรื่องที่คนไทยรุ่นก่อนๆ มักวางโอ่งน้ำเล็กๆไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อให้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้ตักน้ำกินฟรี โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น และเราคงไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นในสังคมตะวันตกได้ แต่เรื่องแบบนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว บนถนนเล็กๆสายหนึ่งในเมืองเฟย์เอตวิลล์ ของคัมเบอร์แลนด์เคาน์ตี้ รัฐนอร์ทแคโรไลนา สหรัฐอเมริกา เมื่อมีการตั้งตู้ใส่ของไว้ข้างทาง และผู้คนในย่านนั้นก็นำของกินมาใส่ไว้เต็มทุกวัน แนวความคิดนี้เริ่มต้นโดยเจสสิก้า แมคคาร์ท ซึ่งเป็นคนแรกที่นำตู้กับข้าวมาตั้งไว้ริมถนน และนำของกินที่เธอซื้อเกินมา หรือตั้งใจซื้อมาใส่ไว้ในตู้ เพื่อให้เพื่อนบ้านหรือใครก็ตามที่จำเป็นต้องใช้ของชิ้นนั้นมาหยิบไปฟรีๆ อาจฟังดูเป็นเรื่องที่เกินจำเป็นสำหรับคนยุคใหม่ และไม่น่ามีใครให้การสนับสนุน แต่แนวความคิดของเธอได้รับความสนใจจากเพื่อนบ้านในย่านนั้นเป็นอย่างมาก และนั่นทำให้ตู้กับข้าวที่ตั้งอยู่ไม่เคยขาดของกิน แถมยังมีแนวโน้มว่าต้องวางตู้เพิ่มอีกหลายใบ เพื่อให้พอกับของกินที่ผู้คนอยากนำมาใส่ ที่สำคัญคือ ทั้งตู้และอาหารข้างในนั้น ไม่เคยถูกหยิบไปขายต่อ หรือโดนใครเปิดตู้เอาไปจนหมดในคราวเดียว